ค่ะคุณสรคุณและคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันตามชาวบ้านนาแกค่ะ เข้าป่ามาหาผักหนามซึ่งผักหนามชนิดนี้นะคะ จะชอบขึ้นอยู่ตามลำห้วยค่ะ แต่หากพื้นที่ไหนที่มีความอุดมสมบูรณ์ผักหนามก็จะแตกยอดอ่อนมาให้กินได้ตลอดทั้งปีค่ะ วันนี้พี่อนันต์วงยศ ชาวบ้านนาแก ตำบลห้วยอ้อ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ ใช้เวลาว่างจากการทำไร่ ทำสวน พาดิฉันเข้าป่าไปหาผักหนาม ซึ่งเป็นจุดที่พี่อนันต์บอกว่า ผักหนามจะแตกยอดอ่อนตลอดทั้งปี ผักหนามเป็นพืชล้มลุก มีให้กินมาตั้งแต่บรรพบุรุษค่ะ ผักหนามชอบขึ้นในป่าที่มีความชื้นแฉะ มีน้ำขัง ตามริมน้ำ คลอง หนอง บึง ตามร่องน้ำในสวน หรือบริเวณดินโคลนที่มีน้ำขัง ที่สำคัญแสงแดดส่องถึงค่ะ ลักษณะลำต้นเป็นเง่าแข็งอยู่ใต้ดิน ทอดเลื้อยขนานกับพื้นดิน และชูยอดขึ้น ตามลำต้นมีหนามแหลมคมค่ะ ผักหนามมันขึ้นอยู่แถวไหนบ้างคะ
ครับส่วนมากก็จะขึ้นตามลำห้วยนะครับ ที่มีพื้นที่ชื้นอุดมสมบูรณ์นะครับ มีแสงแดดส่องตลอดนะครับ
ผักหนามที่เลือกเก็บมาทำอาหารต้องดูที่ลำต้นอ่อน อวบ ใบอ่อนม้วน หรือใบที่ไม่แก่จนเกินไป ส่วนวิธีเก็บสามารถใช้มือเด็ดได้จากต้น เพราะหนามยังอ่อนและลำต้นกรอบ ระหว่างเก็บก็ต้องระวังหนามจากต้นแก่ด้วยค่ะ
สังเกตดูลำต้นและใบมันครับ ลำต้นมันหนามมันจะอ่อน แล้วก็ใบมันจะห่อนะครับ ประมาณนี้ เราสามารถเก็บได้ ประมาณนี้นะครับ เก็บได้เลยยอดอ่อนครับ แต่ถ้าอย่างนี้มันแก่เกินครับ เราเก็บไม่ได้ มันเหนียวครับ มันเหนียวเกิน มันจะแกงไม่ได้ครับ
ชาวบ้านที่นี่นิยมนำผักหนามไปแกงส้มแบบภาคเหนือ และยอดอ่อนต้มจิ้มน้ำพริก ผักหนามที่หามาได้วันนี้ป้าสถิตจะลงมือทำอาหารพื้นบ้านให้กินถึง2อย่างเลยค่ะ เริ่มจากนำผักหนามมาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนำมาหั่นเป็นท่อนพอดีคำ แบ่งส่วนหนึ่งไว้สำหรับต้มจิ้มน้ำพริก ระหว่างนั้นก็หันมาเตรียมเครื่องแกง ในส่วนผสมของพริกแกง มีพริกแห้ง เกลือ กระเทียม ตะไคร้ มะเขือเทศ มะกรูด และปลาร้าค่ะ
ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่กระเทียมเจ้ากระเทียมแล้วก็ด้วยจะไคร้แล้วก็ ใส่ พริกเขาพอตำพริกละเอียดตำอย่างอันตำจะไคร้ละเอียดแล้วก็ ใส่พริกเจ้าใส่พริกเสร็จแล้วก็ ใส่ปลาห้าเจ้าใส่ปลาห้าเสร็จแล้วก็ไปก่อไฟเจ้าก่อไฟติดพอแดงพอทานแดงแล้วก็ เอาตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอาหมูเข้าใส่เจ้า เอาหมูเข้าใส่พอเสร็จเอาหมูเข้าใส่เสร็จแล้วพอใกล้เข้าทีแล้วก็เอาผักเข้าใส่เจ้าผักเข้าใส่ก็ เต็กๆหน่อยเจ้าเอา ทัพพีเต็กๆหน่อยเจ้าให้มันยุบเจ้า พอเต็กเสร็จแล้วก็ เอาส้มบีบส้มเข้าใส่ บีบส้มเข้าใส่พอประมาณมันจะแหลวจะเละ ก็เอาอันใบแมงลักเข้าใส่เจ้า พอตั้ง พักหนึ่ง พอน้ำเดือดติดก็ ปดขึ้นเจ้า ปดขึ้นก็เอาตั้งลงเอาลงจากเตาเจ้า อันนี้ก็เสร็จเจ้า น้ำพริกปลาร้าเจ้า ก็อัน หิงพริกก่อนก็หิงพริกแล้วก็ เอาห่าเอาใบตองมา มกห่าเจ้า มกห่าแล้วก็เอาไปตำคลุกกัน พริกเจ้า อันนี้ก็ เอาน้ำใส่ในครกหน่อยเจ้า อันนี้ก็ตักใส่ในถ้วยแล้วก็กินได้แล้วเจ้า
ผักหนามนอกจากเป็นที่นิยมของชาวบ้านที่นี่แล้ว ยังเป็นที่นิยมของชาวกะเหรี่ยงในหลายพื้นที่อีกด้วยค่ะ เพราะผักหนามชนิดนี้สามารถหาได้ในพื้นที่ที่มีความชื้นและอุดมสมบูรณ์ค่ะ ผักหนามที่เรานำมาแกงส้มนะคะ เมื่อเรานำไปต้มแล้วค่ะหนามที่อยู่ตามลำต้นของผักหนามนะคะ จะเปื่อยไปด้วย ส่วนรสชาติของแกงส้มนะคะ จะเผ็ดนำแล้วก็มีกลิ่นหอมของใบแมงลักและน้ำมะกรูดค่ะ ผักหนามนอกจากแกงส้มได้แล้วยังนำมาต้มกินคู่กับน้ำพริกได้อีกด้วยค่ะ